อั้ม พัชราภาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 2566 แฟนคลับสะดุดตาสีรองเท้าสุดจี๊ด วันนี้ 14 พฤษภาคม 2566 ช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา คณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.กำหนดให้เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการทั่วไป หรือเลือกตั้งสส หลังจากถึงเวลาเปิดหีบแล้วประชาชนก็เดินทางมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคัก ซึ่งขณะนี้ได้ปิดหีบเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ทางด้านดาราศิลปินคนในวงการอาทิแอฟทักษอร แมทภีรนีย์ หมูพิมพกาศิริต้าเจนเซ่น หนุ่มกรรชัย สรยุทธสุทธจินดา และอีกมากมาย ก็ได้ออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคัก นอกจากนี้ยังมีซุปตาสาวตัวแม่อีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงที่ออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนั่นก็คืออั้ม พัชราภา โดยที่เจ้าตัวเผยภาพที่ออกไปเลือกตั้งทำชาวเน็ตสะดุดตาที่รองเท้าสีสุดจี๊ดทำคอมเมนต์ถล่มทลาย